ชูกำลังนะคะ หญิงดื่มได้ชายดื่มได้ ต่อแถวได้เลยนะจ๊ะเราแจกให้ดื่มฟรี แต่เราขออนุญาตเปิดฝาทุกขวด เอามาเลยจ้า พ่อค้าแม่ค้ากับมาเด้อตอนนี้ค่ะแจกแบบโอเพนนะคะสังกะสีแก้ว <laughs> ปกติหลอมสังกะสีแจกเด้อเมื่อนี้โอเพนค่ะ สังกะสีแก้ว ถามบึดมึงเด้อจ้า มาเลยค่ะมาเลยค่ะตอนนี้ยังแจกอยู่ บัตรหน้างาน120นะจ๊ะ บนหรือบนในถัง
ได้ค่ะได้มาเลย
ยังเหลืออยู่จ้ะใครยังไม่ได้รับเดินมารับเลยนะคะกับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอทีช่วงรอเวลานะคะด้านบนกำลังเช็คระบบอยู่นะคะ
อุ๊ยโทษค่ะโทษ
เนื่องจากทีมงานเจอฝน3 วันแล้ว อายุ 18 ปีขึ้นไปเดินมารับเลยนะคะกับเครื่องดื่มชูกำลังโสมโอที
เดี๋ยวตอนนี้สังกะสีใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคนใจเย็นๆเด้
หญิงดื่มได้ชายดื่มได้ค่ะ
อ นะคะทีมงานต้องขอโทษขออภัยนะคะอาจจะล่า
เครื่องดื่มโสมโอทีมีส่วนผสมของซิงค์และแอลคาทีนดื่มไปแล้วปึงปัง
อาจทำให้ล่าช้านิดหนึ่งนะคะต้องขอโทษ FC ทุกท่านด้วยนะคะที่มายืนรอกันเต็มเลย
เพิ่นมักเด้อเดี๋ยวเพิ่นอยู่เปล่าว่าตอน <laughs> เป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะช่วยบำรุงในเรื่องระบบประสาทแล้วก็สมองนะคะใครอยากรู้สึกสดชื่น มารับเลยค่ะแจกฟรีคนละ1 ขวดนะคะ
แจกฟรีครับแจกฟรีเจ้า โสมโอที เดี๋ยวบัตรรออีกสักครู่นะคะสังกะสีใกล้จะถึงแล้ว
ขายร้านของเก่าเลยวะ
ฮะ
ของเก่าขายแล้ว
ย่านอยู่ <laughs> อะไรบรรยากาศพาดูบรรยากาศร้านค้าก่อนนะคะทุกคนค่ะวันนี้หน้างานเรามีอะไรบ้างนี่ มีร้านกาแฟสดนะคะบ้านครูคาเฟ่คาสันคาเฟ่เออถูกแล้ว นี่มีนมเย็นชาเขียวนมไต้หวันนมโกโก้นมสดบูซูโก้ <laughs> อันนี้ร้านลูกชิ้นค่ะร้านลูกชิ้นร้านผัดไทยวันนี้มากันเยอะเลยนะคะ นี่ร้านค้าโอ้ร้านนี้ลูกชิ้นนึ่งควนห่วยๆเลย นี่ ร้านโคกบุญนะคะมีร้านก๋วยเตี๋ยวโอ้โห ก๋วยเตี๋ยวโอ้ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนื้อสดเอ็นตุ๋นหมูตุ๋นหมูหมักนุ่มหมูรวมเนื้อรวมนะคะนี่ อันนี้ร้านปลาหมึกย่างนะคะ ส่วนร้านปลาหมึกนี่ขายดีนะ คน FC เขากินดีดี ร้านหมูปิ้งร้านส้มตำก็มีค่ะพี่น้องค่ะ อันนั้นแซ่บทะเลดองค่ะโอ้โห ร้านแซ่บทะเลดอนอะไร <laughs> ล้อผิดล้อถูกบ่อยมากเลยวันนี้นี่ สวยจังเลยอ่ะลูกครึ่งมากเลย ร้านลูกชิ้นอันนี้เป็นหมูกระทะย่างให้นะคะนี่ป้าเลิศมากนี่จะเป็นแบบนี้หน้าตา เนี่ย น่ากินมากถ้วยละ59 บาทนะคะโอ้ยมี3ไซส์ เล็ก39คะแนนกลาง59คะแนนใหญ่79คะแนนค่ะ คนมาเยอะอยู่นะอันนี้ผัดหมี่โคราชนะคะ20คะแนนค่ะมาซื้อกันได้นะคะ โอ้ร้านนี้ขายอะไรคนลุมกันเวอร์มาก คุณลุนโอ้ยมันนี่ก็เป็นบ่อพิษหลายใช่ไหม ขายอะไรเอ่ย อ๋อขายเอค่ะ ขายขนมปัง คุณผีขึ้นแง่ลูก ของนะวะ <laughs> นี่ไงใส่ไส้โอ้โหเออนี่ค่ะ คนแต่ว่าคนรอซื้อเยอะมากแสดงว่าต้องอร่อย ร้านนี้อร่อยเห็นไหมการันตีนั่นไงโอ้โหอันนั้นคือถาดที่ขายหมดใช่ไหมพี่ ป๊าด หมอลำพระเดเรียนอยู่ขนมปังสิเบิร์ดแล้ว โหลดฮะต้องซื้อแล้วล่ะ นะแซ่บนะคุณพี่ลองเลย นะคะเอาสีนี้ให้ไปให้หน่อยสิคุณพี่ได้มา นี่ เอาไว้สองก้อนเนาะได้นะคะ เอาคือสิเป็นตะยางไปแล้วมันจะบริกสิทธิ์แบบพี่น้องน่ากินมากอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ฟองดู นะคะสินค้าน่ากินมากเลยไส้กรอกอีสานลูกละ2 บาทนะคะ โอ้วันนี้ร้านค้าเยอะมากเลย เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะจะโดนลิขสิทธิ์นะคะเดี๋ยวไปทางนี้เลย แมลงทอดปลาหมึกย่างวันนี้คนคึกครื้นนะเอาจริงนะ ร้านนี้คนก็เยอะจังเลยก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวสองคอนค่ะว้าย ก๋วยเตี๋ยวสองคอนนี้ น้ำตกน้ำใสอร่อยมาก นี่อันนี้ร้านแมลงทอดนะคะจัดร้านที่สวยงามมากเลย เปล่า3 ขวดจ้า อันนี้ร้านน้ำปั่นนะคะทุกคน ร้านลูกชิ้นนะสวัสดีค่ะ วันนี้มาไกลจัง
บอก FC มาแล้วแม่ทอดแมงรอแล้ว
นี่แมงทอดค่ะ
ค่ะ
มีเต็นท์มีเต็นท์มีเต็นท์กันฝุ่นด้วยนะ มีลูกชิ้นนึ่ง มีถั่วต้ม น้ำจิ้มรสเด็ด อันนี้ไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างหมูปิ้งนะคะ นี่ สกินเนาะสมฮูเรียกสมฮู อันนี้เป็นร้านน้ำจิ้มแซ่บนะคะ หมูย่างจิ้มแจ่ว ก็จะราดแบบนี้เลยนะคะ ซื้อได้เลยของพี่ไม้ละ10 บาทเองนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ อันนี้ซูชินะคะทุกคน ซื้อครบ 50 คะแนนแถมฟรีอีก 5 คะแนน อันนี้เป็นไก่ทอดเกาหลีนะจ๊ะ นี่ โอ้โห ชิ้นละ 10 คะแนนนะคะ
ไม่มาเอง
ยำโอ้ยำปูม้ายำกุ้ง ยำเล็บมือนาง ยำแซลมอน อันนี้กุ้งทอด อันนี้ค่ะ กุ้งทอดมันทอดนะคะ ยูเรียน ยูเรียน โอ้ไม่มะม่วง ไม่ใช่ทุเรียน <laughs> นี่ โอเคกับพี่น้องค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามช่องคำคูณ ออฟ คำคูณโมมี่ค่ะ Official นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์นะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย